สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอครูอ้อมอุทุมพรอีกแล้วด้วยจ้าวันนี้ก็จะพามาวาดรูปนะจ๊ะวันนี้ก็จะเป็นการวาดรูปลายเส้นเหมือนเดิมนะจ๊ะแต่ก็จะเป็นลายใหม่ๆขึ้นมายังไงก็มาดูกันเลยว่าต้องมีอะไรบ้างวันนี้ไม่มีคิ้ว <laughs> ไม่เป็นไรจ้าอ้าวมาจ้ามาจะมาในการเตรียมก็มีกระดาษแล้วก็ปากกาปากกาเคมีหรือปากกาหมึกซึมต่างๆก็ได้นะจ๊ะครูอ้อมก็ใช้เป็นปากกาดำก่อนอันดับแรกนะจ๊ะเราก็จะมาวาดรูปก็คือเราใช้เส้นซิกแซกขีดไปก่อนนะหลังจากนั้นก็ไม่ได้ทำอะไรมากมายนะจ๊ะเราก็เป็นเส้นโค้งแต่เส้นโค้งที่เราใช้เราก็เป็นซิกแซกที่สลับกันไปนะคะก็คือถ้าไปทางเดียวกันเราก็จะโค้งไปอีกทางหนึ่งแต่ถ้าซิกแซกตรงกันข้ามกันก็จะเป็นเส้นโค้งสลับข้างกันเสียงรถผ่านก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะ <laughs> อาจ้าทำไปจ้าของครูอ้อมก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะจ๊ะเส้นโค้ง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 ไปเลยนะคะมือถ้าใครยังไม่นิ่งก็ไม่เป็นไรฝึกปรือกันไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ชำนาญกันเองนะจ๊ะครูอ้อมก็ไม่ได้ว่าเก่งอะไรนักหนาครูอ้อมใช้แค่ความว่าความชอบและก็ความขยันในการฝึกนะจ๊ะนี่จ้าทำไปเรื่อยๆนะหลังจากนั้นเราก็กลับด้านปีนมันออกมาเอากับปีนมันออกมาปีนกลับด้านกันนะจ๊ะแล้วก็มันก็จะเป็นโค้งโค้งมาหากันแบบนี้นี่สลับกันอ่าทำไปเรื่อยๆนะจ๊ะนี่ค่ะดูเหมือนจะไม่สวยนะแต่เวลามันออกมามันก็จะสวยสวยแบบองค์รวมนะจ๊ะก้อมชอบพูดมากเลยอ่ะเรามาดูต่อไปนะเราก็จะมีช่องนะคะเราสลับช่องไปสลับช่องหนึ่งอันสองสามอันนึงเราก็จุดตรงกลางไว้เพื่อให้เป็นการเพิ่มแสงและเงานะจ๊ะเอามาดูกันต่อเลยนี่จ้าว่าพอทำเป็นไม้จุดไว้เรียบร้อยแล้วอ่าหลังจากนั้นเราก็เอาปากกาหมึกซึมนี่เลยจ้าทำเป็นสีดำมาเว้นตรงช่องที่ว่วงวงกลมไว้เล็กๆไว้นะจ๊ะนี่วงกลมไว้แล้วก็ระบายสีต่อไปเลยนี่ค่ะอ่าความอันนี้ความเว้นไปอีกเว้นไปอีกสองสองสองสามเหลี่ยมนะหลังจากนั้นความก็มาจุดเป็นวงกลมไว้เล็กๆแล้วก็ลงสีนะจ๊ะนี่ลงความเข้มของสีลงไปฝนไปเลยจ้ายกเว้นตรงนี้เราวงกลมไว้นะจ๊ะ <laughs> อ้าวอันนี้พากย์เสียงตอนค่ำมันอาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยก็คงไม่เป็นไรนะจ๊ะนี่ค่ะมาทำไปเรื่อยๆจนเสร็จนะง่ายไหมสวยไหมลองทำดูว่ามันไม่ยากนะคะแล้วก็ก็ง่ายอยู่นะก็ฝึกมือกันไปนะจ๊ะอ่ามาอันที่สามแล้วสามเหลี่ยมที่สามอ้อมก็ทำต่อมีสองอันนะคะที่ว่าเว้นไว้สองอันก็มีหนึ่งสอง <laughs> แล้วก็จะเป็นสามเหลี่ยมที่อ้อมลงเงานะนี่ไปแล้วค่ะ ได้สามแท่งแล้วอ่าแท่งสุดท้ายก็มามาร์กจุดตรงกลางไว้เหมือนเดิม อ่าหลังจากนั้นก็ลงแสงเงาเข้าไปนี่ดูมันเผินเริ่มสวยมาแล้วเห็นไหมคะมันมีความสวยงามของเขานะเราไปฝึกหลังจากนั้นก็ดินสอนะจะลงดินสอมาลงเงาตรงขอบเส้นเส้นตรงระหว่าง ระหว่างกลางของเขาแหละ เราจะเพิ่มความชัดเจนของแสงและเงามากขึ้น โอเค ทำไปเรื่อยๆ นี่จ้าใกล้เสร็จแล้วนะแป๊บเดียวใช่ไหมแต่ก็ทำนาน <laughs> ตอนแรกเหมือนจะไม่มีอะไรแต่มันก็เริ่มจะสวยขึ้นแล้วนะจ๊ะยังไงก็ฝากกดหัวใจให้กันด้วยนะกดไลค์กดแชร์กด หัวใจไว้ให้แล้วกันนะคะเพราะว่าถ้าเวลา ความทำคลิปดีๆต่อไปก็มันก็จะเด้งไปหาเพื่อนๆยังไงก็ฝากหัวใจไว้ให้กันนะเนอะนี่ค่ะทำไปเรื่อยๆหลังจากนั้นครูอ้อมก็ใช้กระดาษทิชชู่เช็ดนะคะเช็ดเพื่อเกลี่ย นะคะเกลี่ยเกลี่ยความเข้มของดินสอที่เราลงไปให้มัน อ่าละมุนมากขึ้นนี่เสร็จแล้วค่ะผลงานของครูอ้อมสวยไหมคะทำง่ายมากนะจ๊ะยังไงก็ฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะจ๊ะแล้วก็ ฝากรอชมคลิปต่อไปจะหาคลิปดีๆมาให้ชมกันนะจ๊ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย <laughs> มีความสุขมากๆแบบ